โอ้ย สวัสดีจ้า มา พินไป ไปวันเกิด พม่า ลูกพม่าเขาว่าวันเกิด วันเกิดยี่ห้าปี คืออายุเขายี่ห้า ก็เลยไป ลูกพม่า อันเพื่อนรู้จักกันไปกินกับเขา พอดีก็ไปกินเอ่อส้มตำ เขาใส่ตีนไก่ ก็เลย พินก็ลองมาทำกินดูพินก็ไม่เคยลอง แต่พม่าเขากินคล้ายๆเหมือนคนไทยเลยแหละ อาหารเขานะ แต่ว่า บางอย่างเขา ใส่ขมิ้นเยอะ มันฉุนขมิ้น เพราะเขากินขมิ้นเยอะ เขากินขมิ้นเยอะแล้วก็กินพริก เผ็ดมากๆแต่ว่าเพิ่งไปกินกับเขา ผู้คนเยอะ พินรู้จักเขาไง เราก็ พินเคยไปกินนานแล้ว ที่พินเคยไปกิน ข้าวบ้านเขา พินไปกินข้าวบ้านเขา นานแล้ว พี่ว่าจะถ่ายให้ดู งาน วันเกิดเขาจัด ก็ คนพม่าเขาจัด เลย กล้องพี่ไม่รู้ไม่เป็นไรกล้องโทรศัพท์อีอีอีกเครื่องหนึ่งไม่ใช่เครื่องนี้ไม่ได้เอาเครื่องนั้นไปเอาเครื่องนี้ไปเครื่องประจำ มัน มันบอกว่า พินก็ให้ เพื่อนดูเพื่อนมันบอกว่า มันบอกว่าเต็ม รูปภาพเต็ม พินก็เลยไม่ได้ถ่าย ดีนะที่พินไม่ได้ถ่ายเพราะว่า เขาเปิดเพลงบ้านเขา ฟัง เองก็เลยเออช่างมันเถอะไม่เป็นไร ก็แค่ได้ว่ามา สังสรรค์ วันเกิดหมู่ ลูกหมู่ พม่า บางคนก็พูดไทยได้ บางคนก็พูดภาษาแค่นี้ เพิ่นก็พูดกับเขา พินเคยไป ชายแดนเขมร พินข้ามไปฝั่งชายแดนเขมร ไปเที่ยวไปเล่นไปกับ คนรู้จักกันเนี่ยแหละเขาพาไป เพ้นไปเนาะไปนอนกินอ่ะสองอาทิตย์อ่ะ ดู ชายแดนเขมร แต่เขาก็กินคล้ายๆของเราเนี่ยแหละแต่ว่า บางอย่างพินกินไม่เป็น บางอย่างเขาอาจจะกินแกงถั่ว เขากินแกงถั่ว กับขนมปัง เช้ามา อาหารตอนเช้าเขา จะเป็น จะเป็นพวกคล้ายๆขนมปังนั่นแหละ กินกับ เออเขาเรียกอะไรอะ ถั่ว ถั่วแล้วเขาไปบดให้มัน นั่นอะเหมือนโยเกิร์ตเงี้ยน่ะ เขาเอามากิน คนที่พาเพนไปอ่ะเขาเป็นลูกน้องของ พี่ชายแฟนเพน พาเพนไปอยู่ไปเล่นไปแบบคลายเครียด เพนไป ต้อนรับดีดี เพื่อเขา หมู่บ้านเขาอะนะ ที่ไปหมู่บ้าน บ้านเขาดี ต้อนรับเพนดีดี บ้านเพนบ้าน บ้านแฟนพี่น้องมันติดชายแดนเขมร อันนี้พินไม่มีขิงเนาะเมื่อคืนนี้กินกับเขาอ่ะเขาใส่ขิง แต่เมื่อคืนเนี้ยที่ไปอ่ะมันไม่ใช่ว่ามี เอ่อพม่าอย่างเดียวมี คนสเวนด้วยคนที่นี่ พินไปกับเขาเพราะว่าเมื่อคืนเขาเอารถมารับก็เลยไป เขามารับมาส่ง แต่เขาก็ แต่ว่าคนที่มารับมาส่งเขาไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ เขาก็มีนะมีแอลกอฮอล์ดื่มแต่ว่า พินดื่มไม่ได้ พินดื่มแต่น้ำโค้ก ก็ดูเขาเต้น เพื่อนพินอีกคนนึงอ่ะมันบอกว่าอีก เดี๋ยวรออีก อีกปีนึงนึงไงเนี่ยแหละ รอลูกสาวคนเล็กแต่งงาน จะให้ไป งานแต่ง มันบอกว่า ใส่พริกสามเม็ดก็เผ็ด แต่ที่กินกับเขา เผ็ด พินตักมาชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อยเผ็ด อย่างบางอย่างก็ไก่ ที่เขาอบอะไร เมื่อคืน เขาถามอร่อยไหมอร่อยอร่อยทุกอย่างแหละแต่ว่า เรากินเผ็ดไม่ค่อยได้ เขาก็เอาหนุนเอานี่มาให้ ให้เรากิน แล้วก็กินไป กินจนแบบโอ้ย พอแล้วกินไม่ได้กินไม่ได้เยอะ แต่ปลาที่เขา เอ่อ นึ่ง แซ่บแซ่บ นึ่งปลานิล เพื่อนพิน ที่ชื่อคือคือ พูดไทยได้เขาบอกว่า ถ้าพินเหมือนแต่ก่อนเนี่ยนะ โอ้ยุพินเหมือนแต่ก่อนเนี่ยยุพินเขากิน เบียร์ได้ พอกินกับ กินกับคือคือ เคยกินด้วยกัน เคยดื่ม เดี๋ยวนี้พิงเขา ยุพินเขาไม่สบายเขาก็เลยดื่มไม่ได้เสียดาย บอกเออ ไม่เป็นไรหรอก เราดื่มน้ำโค้กก็เหมือนกันแหละ บอก โรคที่เราเป็นเนี่ยมันไม่หายง่ายหรอก คือโรค โรคซึมเศร้ามันไม่หาย แต่ก็โชคดี ที่ เพื่อนพินเข้าใจพิน ก่อนพินกินเผ็ดได้ แต่ ตั้งแต่กินยาเนี่ยแหละเผ็ดก็ไม่ค่อยน่าเท่าไหร่ อืม เมื่อวานป้าบอกว่า แกเอาของมาให้ ป้าบอกว่าของจะขึ้นราคา จะขึ้นไปเรื่อยๆ เอาผลไม้มาให้กับ ข้าวโพด ชวนไปเที่ยว เอ้ยไม่ให้ไปเที่ยว ชวนไปนอนวัด เดือนหน้า ไม่รู้วันไหน ลืมแล้วเดี๋ยวแกบอกว่าเดี๋ยวแกบอกอีกที อืม พรหมโม เอามาให้ แล้วก็ข้าวโพด ว่าน้องชอบกิน พรหมโม ข้าวโพด พรมพรหมโม ที่ต้นเขาบ้านแกสามสองสามต้น ต้นนี้ก็หวาน ต้นนั้นแกบอกหมดแล้ว ต้นที่พินชอบกินแกบอกหมดแล้ว ก็เอาข้าวโพดมาให้อีก เดี๋ยวจะว่า พูดโกหก ไม่ได้ฝักเดียวนะคะเอามาให้หลายฝักอยู่ค่ะเนี่ย ข้าวโพด ก็เลยใส่ตู้เย็นไว้เดี๋ยว ไม่รู้ว่าคุณหญิงเขาจะกินต้มหรือเขาจะกิน ย่าง เดี๋ยวแม่ก็ค่อยทำ เอาอย่างแค่นี้แหละอิ่มแล้ว